สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Niki in Switzerland อีกแล้วนะคะ ก็นิกกี้อยากจะมาอัปเดตนะคะ อาทิตย์นี้ก็จะยุ่งมากเลย เพราะว่ามีทั้งเรียนมีทั้งสอบขับรถ แล้วพอเสร็จแล้ววันเสาร์นี้นิกกี้จะไป holiday กับแฟนค่ะ เราจะไปบาร์เซโลนากันหนึ่งอาทิตย์นะคะนิกกี้ก็จะตื่นเต้นมากเลยยังไม่เคยไปบาร์เซโลนาเลยนะคะนิกกี้ก็จะ vlog ทุกอย่างให้ทุกคนดูนะ ก็อย่าลืมติดตามนิกกี้ด้วยนะ รอมานานมากเลยนะคะกว่าจะสอบก็ได้วันศุกร์นี้แล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกันนะคะจ่ายไปเกือบ สามหมื่น แล้วนะ แค่ค่าแบบว่าเรียนขับรถกับครูอะค่ะ เพื่อที่เราจะได้แบบเออสอบผ่าน แต่มันก็คุ้มอะเนาะเพราะว่าถ้านิกกี้ไม่ผ่านมานี่คือแบบต้องต้องสอบใหม่หมดเลยอะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เวลาจะเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ ดูสิ มันมืดขนาดไหน เพราะว่าตอนนี้เราเข้าสู่หน้า autumn แล้วนะคะ แล้วนิกกี้ตื่นเช้ามากเลยที่จะไปโรงเรียน ก็จะเห็นอากาศแบบนี้ทุกวัน แล้วก็จะหนาวด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เวลาออกจากบ้านนะก็จะอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ องศาค่ะทุกคน เวลานิกกี้ใส่เสื้อแบบนี้นะคะ ก็จะแบบว่ามี layer อยู่ข้างในด้วยนะ ตอนแรกที่เราย้ายเข้ามาอยู่ที่เนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่อง layer เป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มรู้แล้วว่าก่อนออกไปข้างนอก เราต้องใส่เสื้อข้างในเสื้อนี้แล้วก็ต้องมีเสื้อแจ็คเก็ตด้วย ไม่งั้นมันหนาวเกินไป แล้วตอนนี้นิกกี้ก็เรียน A สอง แล้วนะคะทุกคน แล้วตอนนี้นิกกี้เครียดมาก คือแบบมันใช้เวลาแบบพูดเยอะมาก แล้วโรงเรียนแรกที่นิกกี้ไปเขาไม่ได้สอนเราพูดเลยอะบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราช้าหรือเปล่าทำไมเราช้ากว่าเพื่อนทำไมทุกคนเขาพูดกันได้ แต่เราพูดไม่ได้ แต่ว่าเราพยายามที่จะแบบไม่ได้อยู่ใน mindset นั้นอะเราต้องคิดว่าเราต้องทำให้ได้ ถ้าคนอื่นเขาเรียนได้เราก็ต้องเรียนได้ อันนี้ก็เป็นหนังสือเล่มใหม่นะคะ มีทั้งสองเล่มเลยค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นเล่มที่เราทำการบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเล่มที่เราจะทำ exercises in the class ก็ได้สองเล่มเลย แล้วทุกวันนี้นะคะ ทุกคนไปโรงเรียนที คือแบบหนักหลังมากเลย เพราะว่าหนังสือสามเล่ม แล้วแล้วตอนนี้ก็มี backpack ใช่ไหมทุกคน มันก็เหมือนแบบเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ เดินไปแล้วก็มี backpack เรารู้สึกว่าเราแบบอายุ สิบแปด เองอะ <laughs> เราไปโรงเรียนทีทุกคนเขาก็จะคิดว่านิกกี้อายุแค่แบบ ยี่สิบ ต้นๆ เพราะว่าคนยุโรปอะค่ะไม่ได้พูดอย่างงู้นอย่างนี้นะ คนเอเชียเราจะหน้าเด็กกว่าคนฝรั่ง คนฝรั่งเขาจะชอบคิดว่านิกกี้อยู่ในแบบในวัย ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นมากเลย อยากจะให้ week นี้จบไปเร็วๆ <laughs> เพราะว่าอยากจะไป holiday กันแล้ว เพราะว่านิกกี้กับแฟนอะทำงานกันแล้วก็เรียนกันแบบเยอะมากนะคะจนไม่มีเวลาให้ให้กันต่อกันนะคะ เราก็เลยคิดว่ายิ่งแฟนนิกกี้ตอนนี้เขาทำงานเยอะมากเลยนะคะ นิกกี้ก็แบบ worry กับเขานิดนึงก็เลยแบบต้องฝืนเขาแบบว่าเธอรีบจองเลย เราจะไป holiday กันสักหนึ่งอาทิตย์ แล้วตอนแรกอะทุกคนนิกกี้จะไปอิตาลี but oh my god พอมาดู flight ราคา flight นะคะทุกคน จากที่นี่ไปอิตาลีแค่ประมาณชั่วโมงไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะคะทุกคน แต่ flight ตอนนี้ราคาเท่ากับเรากลับประเทศไทยอะคือแบมก็เลยคิดว่าโอ้โห ถ้าราคา flight ขนาดนี้เราเก็บเงินแล้วก็กลับประเทศไทยหรือไปญี่ปุ่นดีกว่าไหม เราก็เลยตัดสินใจไปบาร์เซโลนานะคะ เพราะว่าไปที่นั่นนะ flight ถูกที่สุด เราตอนนี้ช่วงนี้เราต้อง save เงินหน่อยนะคะ เพราะว่านิกกี้มีเรียนขับรถแล้วก็มีเรียนเยอรมันด้วย ตอนนี้จ่ายเงินเยอะมาก แบบคือแค่ค่าขับรถนะคะ นิกกี้จ่ายไปประมาณ สามหมื่น กว่าบาทแล้วอะค่าเรียน สาม เดือนจ่ายไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย แฟรงค์อะไรที่เรา save ได้ก็ต้อง save อะเนาะไปบาร์เซโลนาก็ต้องเสียเงินอีก และเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนิกกี้ก็จะไปดูไบไปงานวันเกิดเพื่อนนะคะ ก็จะไปพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นก็แค่ สี่ วัน แล้ววันนี้นิกกี้จะทำวีซ่านะคะ ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนิกกี้จะ get ready ไปโรงเรียนนะคะ นี่ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังทำการบ้าน ปกติแล้วเวลากลับบ้านเนี่ยนิกกี้ก็จะทำการบ้านนิดนึง แล้วก็ take a power nap แล้วก็ continue ทำการบ้านนะคะ วันนี้ก็ทำการบ้านเสร็จแล้วดีนะโรงเรียนที่นี่อย่างหนึ่งการบ้านเขาจะไม่ค่อยเยอะนะคะ ถ้าเป็นโรงเรียนเก่านะนิกกี้ใช้เวลาประมาณ ห้าหก ชั่วโมงค่ะทุกคนกว่าจะทำการบ้านเสร็จ
นี่นิกกี้ก็ออกมาเดินข้างนอกนะคะ ที่จริงแล้วจะไปออกกำลังกายด้วยซ้ำแต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายอะค่ะ เพราะว่าอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง เราก็เลยไม่อยากเสี่ยงที่จะไปเจอคนข้างนอกนะคะ ก็เลยอย่างน้อยออกมาเดินสัก ห้าเค ก็ยังดี
นี่นะคะทุกคนเขาก็จะมีโต๊ะปิงปองให้เราเล่นด้วยนะคะ แล้วก็มี basketball court แต่ตกใจมากเลยวันนี้ไม่มีคนปกติคนจะเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ มีทรายเล่นวอลเลย์บอลได้ ดีไหมดีมากเลยเนาะ แล้วตรงนั้นนะคะ ทุกคนก็จะเป็นตรงที่แบบออกกำลังกายกัน ตรงนี้เราก็สามารถตกปลาได้ด้วยนะคะ เราก็ว่ายน้ำได้ด้วย แต่ว่าสำหรับนิกกี้อะนิกกี้คิดว่ามันสกปรกเกินไปที่จะว่ายน้ำ แต่คนสวิตสำหรับเขานี่มันเรื่องปกติมากเลย แล้วข้างหลังนี้ก็จะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์หมดเลยนะคะ
Good morning ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเช้าแล้วนะคะ จะตื่นเวลานี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วก็จะ get ready ไปโรงเรียนกันค่ะ นี่ก็ตื่นเช้ามากเลยนะคะ เพราะว่าที่จริงแล้วรถไฟนิกกี้มา เจ็ดโมงห้าสิบเก้านาทีค่ะ แต่เราเป็นคนที่ไม่ชอบรีบตอนเช้าค่ะ อยากจะชอบใช้เวลา มีเวลากินกาแฟ แต่งหน้า อ่านอีเมล อ่านหนังสือ
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะ ก็วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายก่อนที่นิกกี้จะไปบาร์เซโลนานะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันศุกร์เนี่ยนิกกี้มีสอบขับรถนะคะ ก่อนจะออกจากบ้านใช่ไหมสามีนิกกี้บอกว่าเธอรู้ไหมว่าวันนี้แค่สามองศาเองนะ คือแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เพราะว่าต้องมาใส่แจ็คเก็ตหนาแล้วว่าในหน้า autumn มาทุกคน สวยไหม ตอนนี้นิกกี้ก็กำลังจะเตรียมตัวไปสอบขับรถนะคะ นิกกี้ก็ได้เตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นใบเอ่อ appointment นะคะ ก็คือเป็นวันนี้ แล้วก็เตรียม B permit B permit ก็จะเป็น resident card ของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ใบขับขี่ไทยของเรา แล้วก็นิกกี้เอาพาสปอร์ตไปด้วย ในเมื่อเขาบอกว่าไม่เอาพาสปอร์ตแต่ว่าเอาไปเผื่อนะคะ คือตอนนี้นิกกี้โอเคกับทุกอย่างนะ แต่ว่า parallel parking ยังแบบตื่นเต้นนิดนึงอ่ะ ต้องผ่านให้ได้นะ ถ้าไม่ผ่านนี่คือหนึ่งโดนแฟนด่าแน่นอน แล้วสองมันก็จะทำให้ชีวิตเราลำบากมากนะคะ เพราะว่าเราจะขับรถไม่ได้ จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณสองชั่วโมงครึ่งอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะ Wish me luck bye bye นี่นิกกี้ก็สอบเสร็จแล้วนะคะทุกคน คือนิกกี้ผ่านนะคะ เย้ <laughs> ดีใจมากเลยทุกคน มันทำให้นิกกี้คิดอะไรอย่างหนึ่งเลยนะคะ สิ่งที่เรากังวลมากที่สุดในหัวเรา เราคิดนู่นคิดนี่ เรากังวลเรื่องภาษา เรากังวลเรื่อง parking parallel parking เรากังวลนู่นกังวลนี่ แต่ที่จริงแล้วมันอยู่ในหัวเราเองหมดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ตอนที่นิกกี้สอบ มันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดเลย คือหนึ่งทุกคนนิกกี้พูดภาษาเยอรมันนะเนาะเขาก็บอกว่า ich spreche nur ein bisschen Deutsch ก็คือบอกเขาว่าเราพูดภาษาเยอรมันได้แค่นิดเดียวนะ เขาก็บอกโอ้ไม่เป็นไรฉันพูดภาษาอังกฤษได้นิดนึง แล้วเขาพูดภาษาอังกฤษกับนิกกี้ทั้ง examination เลย แต่ปกติแล้วเขาจะไม่ให้พูดภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือเราโชคดีมากแล้วเขาก็น่ารักมากเลยก็เป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็เราเขาก็จะบอกเราว่า เออ ตอนที่เราจะสอบกันเนี่ย ฉันจะไม่คุยอะไรกับเธอเยอะนะ ถ้าเธอจะเปิดเพลงสามารถเปิดได้ แต่ว่าอย่าเปิดดังเกินไป เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ distract you มันก็ make sense อยู่แล้ว เราไม่ได้คิดว่าเราจะเปิด radio อยู่แล้วเนาะ ถ้าเราไปขับรถเราสอบเราก็ต้องแบบตั้งใจจริงปะเราเข้ารถเสร็จก็ตลกมากเลยนิกกี้เปิดรถไม่ได้คืออายมากเลย กดยังไงมันก็ไม่ยอมเปิด เพราะว่ารถที่นิกกี้ไปสอบขับเนี่ยมันไม่ใช่รถเรา ก็แบบ oh my god อ่ะโอเคก็ขับไปเรื่อยใช่ไหมคะ รู้สึกว่าขับ ห้าสิบ นาที แต่ว่าวันนี้ที่นิกกี้ขับกับเขาเนี่ยแค่ สี่สิบ นาทีเองถือว่าเร็วมากเลยนะ แล้วมันมีอะไรรู้ไหมทุกคน ที่นิกกี้คิดว่าเรากลับมาเร็ว เพราะว่านิกกี้ fail แน่นอน แบบฉันไม่ผ่านแน่นอน เพราะว่านิกกี้ทำอะไรผิดไปอย่างหนึ่งครูเขาจะไม่พูดอะไรมากใช่ไหมคะเขาก็แค่จะบอกเราว่า เธอไป direction ไหน เธอตรงไปนะ เธอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เธอไปซอยนี้นะ อะไรแบบนี้เราก็ต้องตามเขา ถ้าเขาไม่พูดอะไร you ก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆ แล้วส่วนใหญ่แล้วเราจะขับในโซน สามสิบ โซน ห้าสิบ เพราะว่าโซนพวกนี้มันสำคัญใช่ไหมคะ มันก็จะมีผู้โรงเรียน มีเด็ก มีคนข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ย เขาจะ test เราพวกนี้มากกว่า ไม่ได้แบบว่า test you ตรงแบบว่าทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาไม่เขาจะไม่ค่อยไปกัน อ่ะทีนี้นิกกี้ก็ขับตรงไปเรื่อยๆใช่ปะแล้วมันเป็นทางตรงนิกกี้ขับนิกกี้ก็ขับตรงมา แล้วมันจะมีแบบว่าให้เราเลือกว่าเราตรงไปหรือซ้ายมือ เราก็แค่คิดว่าเออถ้าเขาไม่พูดอะไรเราก็แค่ขับตรงใช่ไหมคะนิกกี้ก็ขับตรงแล้วมันมีรถอะมามาอีกฝั่งนึงรถเขามาอย่างนี้ แล้วเขาก็เลี้ยวเข้าไปในซอยนิกกี้ก็ให้เขาไปก่อนแล้วเราก็เลี้ยวแล้วเราก็จะตามเขาไป แต่ก่อนที่เราจะเข้าซอยนะคะ examiner บอกว่าเธอทำอะไรอะเราก็ตกใจอะไรใช่ไหมเขาบอกว่าเธอเห็นป้ายนั้นหรือเปล่า ป้ายนั้นแปลว่าอะไร มันเป็นป้ายสีแดงวงกลมเขียนว่ารถกับมอเตอร์ไซค์ห้ามเข้า เราไม่ได้มองเรามัวแต่ดูอะทุกคนว่าเออเราแค่ขับตรงแล้วมันมีรถด้านหน้าขับตรงไปได้เราก็คิดว่าเออถ้ารถคันนี้มันขับมันขับตรงไปได้เราก็ต้องขับได้สิไม่ใช่นะคะเขาก็แบบว่าใช่เธอห้ามเข้านะนอกจากเธออะอยู่ในซอยนั้นบ้านเธออยู่ในนั้นหรือเปล่าเพราะบ้านฉันไม่ได้อยู่ในนั้นนะเขาพูดแบบนี้คือมันทำให้เราเจ็บใจมากเลยนิกกี้คิดอย่างเดียวเลยนะว่าโอ้ตายฉัน fail แล้วแน่เลยอะเราต้องตั้งสตินะคะถ้าเราแบบว่าคิดในใจเลยว่าโอเคไม่เป็นไรหายใจลึกๆตั้งสติ be nice เธอขับไปเรื่อยๆก็เดี๋ยว everything will be okay ถ้าสมมุติว่าเรา panic ตรงนั้นแล้วเราคิดว่าเราตกนะนิกกี้คิดว่ามันเราก็จะยิ่งขับรถไม่ไม่ธรรมชาติอะทุกคนเข้าใจปะแล้วพอเสร็จเราก็กลับไปที่เราเริ่มต้นเลยนิกกี้คิดในใจว่าอุ้ย my god เรากลับเร็วขนาดนี้เลยเหรอแสดงว่าฉันไม่ผ่านแน่เลยอะพอผลสุดท้ายก็พอหยุดรถใช่ไหมคะเขาก็หันมามองนิกกี้แล้วเขาก็บอกว่าโอเค you pass for today นิกกี้ไหว้เขาเลยค่ะนิกกี้อย่างนี้เลยค่ะโอ้ยขอบคุณ
<laughs> บอกขอบคุณมากเลย ฉันตื่นเต้นมากเลย เขาก็หัวเราะนิดนึงอะเนาะ พอเสร็จแล้วเขาก็ อันนี้นิกกี้ไม่อยากโชว์เนาะ เพราะว่ามันเป็นกล้องก็จะมี paper อันนี้นะคะ เขาก็จะเขียนว่าเออนิกกี้สอบผ่านวันที่ สาม ตุลานะคะ แล้วอันนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ สิบ วัน เพราะว่านิกกี้จะได้ใบขับขี่อีก สิบ วันนะคะเราก็จะได้ใบขับขี่สวิตซึ่งจะมีอายุตลอดชีวิตเลยนะคะ แล้วครูก็น่ารักมากเลยก็เลยถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปกับทีโม เย่ก็ so happy นะคะ แล้วทุกคนก็จะเล่าอะไรฟังคือเพื่อนสนิทของแฟนมาร์ตินเขาน่ารักมากเลย เขาแบบโทรเขาโทรมาแล้วเขาแบบว่าเขาขอโทษมากเลย ฉันไม่ได้แบบว่าส่งพรให้เธอว่า good luck สำหรับวันนี้ เออเขารู้สึกแบบเสียใจมากเลยที่เขาไม่ได้โทรมาหานิกกี้ก่อนที่นิกกี้จะสอบ แต่นิกกี้บอกไม่เป็นไร ฉันสอบผ่านแล้ว เขาก็ดีใจมากเลย แบบน่ารักเนาะที่แบบมีเพื่อนแบบนี้ที่แบบโทรมาหาเราแล้วจำวันได้อะเนาะแล้วก็อัปเดตประมาณนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปแพ็คของกันค่ะ อันนี้นะคะ ขอโทษด้วยนะถ้านิกกี้ pronounce ไม่ถูก เพราะว่ามันเป็นยี่ห้อของฝรั่งเศสแล้วเราพูด accent ฝรั่งเศสไม่ได้อะอันนี้นะคะ เดลีนะ ชื่ออันนี้นะคะหอมมาก Perfume de Marly Paris Perfumes de Marly Paris ช่างมันไม่ไม่ออก accent ฝรั่งเศสหรอกอังกฤษก็พอแล้ว มันจะมีหลายสีนะคะ ทุกคนมันจะมีสีอ่อน สีปานกลาง แล้วก็สีเข้มนิกกี้ตัดสินใจเอาสีเข้มนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบไม่แรงเกินไป แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เจ็ดสิบห้า ออนซ์นะคะแพงมากเลยนะทุกคนแต่มันหอมมากมันเป็นกลิ่นที่ใช่อ่ะ โอเค เดี๋ยวนิกกี้จะเปิดให้ดูนะคะ กล่องสวยมาก นี่ สวยไหม ขนาด boxing ยังเลิศเลยอะดูสิอ่ะแล้วก็หรูมาก Oh my god ทุกคนมันหอมมาก มันแบบเหมือนแบบ sweet but not too sweet แล้วก็ elegant นิดนึงอะค่ะทุกคนเหมาะแบบว่าเหมาะกับกลางวันแล้วก็กลางคืน Oh my god, it's perfect. โอเค งั้นเดี๋ยวกลับไปแพ็คต่อนะคะ เดี๋ยวต้องแพ็คแล้วก็ต้องทำกับข้าวเย็นกิน แล้วก็ต้องรีบนอน
ตอนนี้นิกกี้ก็แพ็คของเสร็จแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีกประมาณนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะแพ็คตอนเช้าก็พวกครีม พวกเครื่องสำอางอะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็จะอัด get ready นะคะ ก็จะเตรียมตัวนอน ทุกคนรู้ไหมตอนนี้ยังไม่สามทุ่มเลย ต้องนอนเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้นิกกี้ต้องตื่นตีสี่หรือตีสี่ครึ่งเพราะว่าเราต้องออกจากบ้านตอนตีห้านะคะ แล้วเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบรีบตอนเช้าอะทุกคน I like to take my time ก็เลยจะชอบอย่างน้อยนะคะ ตื่นหนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ จะเป็นคนแบบนี้เพราะว่ายิ่งเช้าเมื่อไหร่เราจะแบบใช้เวลากว่าจะตื่นต้องกินกาแฟอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เอาเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ ตอนนี้นิกกี้ก็กี้จะใช้เป็น balm นะคะ แบบเนี้ยเกลี่ยได้
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้อันเนี้ยทุกคนหน้าเรามันจะไม่แห้งอะเพราะว่าเราเป็นคนที่หน้าแห้งใช่ไหมแล้วยิ่งหน้าหนาวนะมันก็จะยิ่งแห้งเข้าไปอีกใช่ไหมคะ พอมาใช้ balm อะทุกคนหน้ามันจะนุ่มแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเอาเครื่องสำอางแบบอันนี้เป็นเครื่องสำอางที่แบบ waterproof mascara ค่ะมันจะออกยากหน่อยเนาะถ้าใช้พวก balm ลูบไปเรื่อยๆอะค่ะทุกคนมันก็จะ ออกหมดเลยนะก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะก็คือจะชอบล้างหน้าแล้วก็ อาบน้ำนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็จะใช้โทนเนอร์นะคะบางตัวมันแบบทำให้หน้าเรายิ่งแห้งเนาะ ตอนแรกเราจะไปเที่ยวก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะคะแต่พอเราคิดไปคิดมานะคะทุกคนคือเราอยากจะแบบว่าเออให้แบบสอบขับรถเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยไปเนาะเราจะได้แบบไม่มีอะไรติดอย่างน้อยพอทุกอย่างมันผ่านแล้วมันเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบว่า <laughs> ไป holiday ค่อนข้างแบบว่า happy หน่อยเอ้ยเมื่อกี้ลืมบอกเลยอันนี้ก็ใช้ใช้ Essence นะคะ Essence จาก COSRX ของเกาหลีค่ะ Estee Lauder นะคะ Essence อันนี้ดีมากเลยจะหมดแล้วอะ อ่าตอนนี้นิกกี้ก็จะใช้ moisturizer ของ อ่า Videla นะคะ Skin Food ใช้ดีมากแล้วหอมมากเลยค่ะทุกคน เอ่อนิกกี้เห็นพวก Hailey Bieber กับ Heidi อะไรเงี้ยเขาใช้กันก็เลยลองซื้อดูแล้วราคาถูกมากด้วยก็เลยแบบเออดีอะแล้วหอมมากทุกครั้งที่นิกกี้ทานั่นนี่แฟนจะแบบ oh my god you smell so good แล้วไม่แน่นะคะไปบาร์เซโลนานิกกี้จะหาร้านทำผมดีๆนะคะเพราะว่าจะตัดผมไม่ได้ตัดผมเลยตั้งแต่อยู่สวิตเซอร์แลนด์เพราะว่า again ราคาแพงมากไปตัดผมทำสวยแล้วก็ไปนวดไทยด้วยโอ้ยตื่นเต้นมากทุกคนก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะนิกกี้จะ vlog ให้เยอะที่สุดเลยค่ะก็เดี๋ยวนิกกี้ต้องไปนอนแล้วนะคะจะ set alarm ตีสี่เลย
ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะนิกกี้ได้ driving license เรียบร้อยแล้วนะคะคือไม่อยากเดี๋ยวไม่อยากโชว์นะคะว่าที่อยู่ที่ไหนก็คือได้มาแล้วนะคะใบหนึ่งเนี่ยเป็น Swiss driving license นะคะและอันนี้ก็จะเป็น invoice ที่เขาส่งมานะคะว่าเราต้องจ่ายค่า authority เท่าไหร่นะคะได้มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะแต่นิกกี้อยากจะเปิดแกะด้วยกันนะคะแล้วที่จริงเราเขาบอกว่าเราอะจะได้อีกภายในสองอาทิตย์แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ก็มาแล้วนะคะก็ประเทศไทยก็โชคดีอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าเราสามารถเก็บได้ทั้งสองนะคะตอนนี้ก็เราจะมาแกะกันนะคะทุกคน Oh my god Oh my god เปิดให้นิดนึงนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นรูปที่นิกกี้ส่งไปตั้งแต่โหหลายเดือนแล้วนะคะนิกกี้ไปถ่ายรูป background สีขาวเป็นรูปพาสปอร์ตอะค่ะ Oh my god อันนี้มันเป็นรุ่นใหม่หรือเปล่า เพราะว่าอันที่สามีนิกกี้มีอะค่ะจะเป็นอีกสีหนึ่งเลยอะอันนี้เป็น invoice นะคะของจะเป็นค่า fee คนที่มาสอบเราอะค่ะเราต้องจ่ายก็เดี๋ยวดูนะคะว่าเท่าไหร่โอเค อุ้ยราคาสูงกว่าที่เราคิดไว้อีกอะค่าครูอะค่ะหนึ่งร้อยสามสิบสี่แฟรงค์นะคะค่าบัตรห้าสิบแฟรงค์ค่าสอบสี่สิบแฟรงค์แล้วก็มีค่าอะไรอีกไม่รู้โอ้ค่า ไอ ดี ยี่สิบแฟรงค์ ค่าห้าสิบ I don't know what it is แต่รวมทั้งหมดแล้วนะคะที่นิกกี้ต้องสแกนจ่ายเขาก็คือ ส สองร้อยสี่สิบสี่ แฟรงค์ค่ะ โอเคค่ะทุกคนวิดีโอนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นิกกี้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย